มาพี่น้อง ก้อยซีน
เอาพ่อใหญ่
ฮะ
คือว่าบ่อนโศกบ่หมานหนูว่าคือได้
<coughs>
กินก้อยอีกแล้ว
โอ้ยโถหมากับพ่อได้กินอยู่ดอก ซ้ำสิกิน <coughs> คือไอแต่ <coughs> ให้ยีนั่งหลานไปเก็บผักกันมาไปบุ
นี่เด้มันได้แล้ว
ฮะบ่
ได้แล้วอืม ผักมันปูพี่น้องผักมันปูพ่อใหญ่เราเสียมากินกับลาบ
<coughs> บ่
อืม
อืม อ่อนซ่อนเป็นจังไดเนาะ
ไป
เอฟ ซี แฟนคลับมันโศกหมานเลขหมานเบอร์เนาะโอ้ยอ่อนซ่อน ผู้ใดก็ได้ <coughs> ได้เข้ามามีแต่พูดถึงหลายๆ
เตียงคือไอเถอะยน เตียงอะไรคือไอแท้
จักว่า
มันมือถือกินไม่ได้
ก้อยซีนพี่น้องกินข้าวง่ายไป กินข้าวง่ายน้ำกัน
เอาอัน ไอ้ก็เปิดตัวแอดมิน ไม่นะเปียง
นะ
เปิดตัวแอดมินไม่นะเปียง
แอดมินไม่จังไหนโอ้ยนั่งลานหนูนิดน่ะ
ไปแม่นะ
อืม สวัสดีพี่น้องกันน่ะล่ะ
ว่าสิมาเฮ็ดอัน ว่าสิมาเฮ็ดข่าวหมอลำพะนะ
อืม
ว่าสิมาเฮ็ดข่าวหมอลำนำพ่อใหญ่จักว่าหูจักหมอลำ จักคนบ่กับบ่จักพี่น้อง
หูจักบ่หูจักกับบ่ว่าดอกหมู่บ้านนั่นพ่อใหญ่ลงคลิปไปอั่นกับพ่อบ่บ่ฮอดกันกูจะคน
อืม อืม
ถามหาตั้งแต่หลานสาว แย่งซีนกูไปเบิดเอาโลด
เอามากันนะหนู นิตยา
อืม
นิตยาสารคามน้ำไม่ต้อง
อืม
อันนี้นิตยาสารคาม พี่น้อง แต่ว่าคนละสารคาม <laughs> สารคามน้ำไม่ต้องไปขึ้นไปมาว่าสิมาเว้าข่าวหมอลำจะว่าหูจักหมอลำหรือบ่หูจักแต่ว่าย่างบ่หูจักวงใดก็ต้องหูจักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้พี่น้อง
อืม อืม
เอาไปแนะนำตัวกันนะลูก
อืม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อืมอีหลานยับเข้ามาทางในพี่ก็ได้
โอ้ยหลับง่วงหลับง่วง
บ่เคียงพ่อใหญ่ดอก อืม
ยับเข้าไปในในพุ่นลูก
อืม
โอ้ย หลับง่วง
หัวตาเสียนเริ่มงานยังบ่ทันคล่องปานใด อืมอีหลาชื่อว่าจังไดก็ลูกแนะนำอันตัวแฟนคลับ
เปิดเนี่ย
เอฟ ซี แหน่
สวัสดีค่ะชื่อน้องนิดนะคะ
อืม เรียนอยู่
สิมาบอกข่าวหมอลำ
เรียนอยู่ปีไหนล่ะก็
เพิ่งเรียนอยู่ปีหนึ่งค่ะอยู่สารคาม
อ๋อปีหนึ่งอยู่
หูจักผู้ใดแน่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาเริ่มเบื้องต้นนี่ถ้าบ่รู้จักวงใดต้องหูจักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้
อืม
เพราะตอนนี้กระแสของเพิ่นกำลังมา
อืม
ถ้าบ่หูจักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ถือว่าบ่ผ่านหรอกเถอะเป็นเป็นแอดมินหมอลำนี่
อืม บ่ได้
อ่าบ่ได้
อืม กินข้าวง่ายไปหนู
บ่ถ่ากินอัน ตำงัวนำพ่อใหญ่
ลาบดิบเด้กินเป็นบ่ล่ะ
ของมัก
โอ้ย อืมพี่น้อง
หูจักผู้ใดแน่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
มีผัก มีผักบ่
หูจักผู้ใดแน่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
หลักๆเลยการบอสบอสโจ บอส
อืม
บอสโจแล้วเป็นผู้ใดบอสโจ
โจยมนินทร์ค่ะ บอสโจกะหัวหน้าวงแม่นบ่พ่อใหญ่
แมนเป็นผู้นำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นำทีมงาน
เออเดี๋ยวพาไปเบิ่งหมอลำจักสองสามงานกะ
หมอนหมอนหมอนเอา
คล่องดอกพี่น้องอืม หลานสาวพ่อใหญ่กำลังเรียนอยู่ เออ ถามมันมาดีดีได้ เอฟ ซี อันโสดบ่ครับพ่อใหญ่โสดบ่ครับพ่อใหญ่พะนะ เฒ่าพ่อเฒ่าพ่อมาเอิ้นปานนั่นลึงแก้นกันโดนวัดเฒ่าพ่อพะนะ หลานนั่นนั่นบ่ปานใดดอกถามพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่โสด เมียบ่มี
เอาเมียบ่มีบ่
แม่น
มีบัดนี้แม่ยายสิบ่ได้ยินซะบ่
อืมเมียกูถูก
บ่
<coughs>
เมียบ่มีคือเมียเมียถูกวันเถาะบ่แม่นว่าเมียบ่มีคือบ่มีเมีย
แม่น อืม อืมพี่น้องซอยจุขมขม เดี๋ยวอันพ่อใหญ่สิขัวให้ค่ะมึงกินบ่ได้
กินได้อยู่จ้า
ฮะ
กินได้อยู่จ้า
แม่นบ่กินเป็นอยู่บ่
แนวมัก
อืมเอ้าเอามึงอะขมบ่ จางบ่ อืม
ดีหลาย
มีหลายบ่ โอ้ย มันสิคืออยู่บ่หนูมึงบ่อยากอายผู้บ่าวติ หืออยากอายผู้บ่าวบ่
อืม
อีหยัง
แซ่บ
โอ้ยกูถามว่าอายผู้บ่าวบ่
โอ้ย บ่อายดอก
เสียอายอย่างแนวกินเนาะ
เนาะ
อืม
แนวกินเนาะตั้งแต่อันน้องอุ้งอิงเราแหงกินต้มอึ่งของตัว
อืม มาหน่อย
เอากินเลยพ่อใหญ่
หืม
กินเลย
มึงได้ผัวแล้วมึงก็อายอยู่บ่
เอ้ย
เอาก้อนของมาให้นะขันมา
เอา เอาอันคนอันนี้ไม่ค่อยกลัวให้ลูกค่อยกินไหม
อันเมื่อคืนนี่เป็นจั่งใดก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง
หืม
แสดงอยู่ทางห้องค่ำร้องค่ำมันกาฬสินธุ์เป็นจังไดก็
ลองข้ามกาฬสินธุ์
อืม
ได้ยินข่าวว่าเจ้าภาพจ้างอันไปจ้างอันหอดสาวน้อยเพชรบ้านแพงหอดหลังห่านหลายปีซ้อนอยู่เด้
อันงานเมื่อคืนเนี่ย
มือใดล่ะข่อยก็บ่ได้ติดตามเอออาญาอาญา
เขาว่าอาญะพะนา เออบัดที่นี่เดินโรงเรียนกว้างๆเนาะ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็สิเห็นผลการผลงานตีแม่นบ่ล่ะ
อืม
โอ้ยผู้ใดจัดสาวน้อยเพชรแพงบ่แม่นว่าย่องบ่แม่นว่านั่นนี่เด้ บ่ได้จ้างพ่อใหญ่จักบาทเด้บ่โจก็ได้ อืม อันผู้ใดอันจัดก็ว่า ได้กำไรได้กำไรแม่นบ่ล่ะผู้ใดก็อยากจัดแม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดที่นี่ พอจัดไปพ่อใหญ่ก็ว่าแม่นเพิ่น
ไป ไปล้างมือไปล้างมือ
เพิ่นถ่ายเอามุมกล้องบ่งวดนั่นไปวางพุ่งเนาะ
อืม
ตั้งแต่สองทุ่มคนบ่มีพี่น้องมีคนอยู่วังสี่ร้อยนี่ล่ะโอ้ยตายแล้วเนาะอันทีมผู้จัดว่าเก่งเก่งเก่งว่ากูว่าแล้วบ่โจยมนินต้องอัน อันตัวพี่ตัวน้องบ่ว่าไปงานใดก็ว่าแต่อาญะมันบ่ล่ะ
อืม
เออตัวบ่ตัวบ่ว่า
อืม
พี่น้อง พอแต่สามทุ่มกว่าพอแต่แต่หมอลำเริ่มเต้นโซ่เท่านั้นล่ะ
อืม
อันมันไปรีอยู่หลังอัน
เจ้ามาแตะไสติ
อันโพ่นใดเออบึ้มบึ้มมา
เจ้า บึมบึมเขามาติ
อืม
มื้อมื้อไปวังสะพุงข่อยที่แรกข่อยก็ใจเสียเด้ข่อยว่าโอ้คือคนคือเป็นอันร่อยหรอคือกันจังซี่เนาะข่อยก็ใจเสียเออ
เป็นห่วง ทางผู้จัดเพิ่นกับพองการมันมันก็บ่แม่นน้อยๆเนาะ
เออ บัดพอตั้งแต่สองทุ่มกว่าเท่านั้นล่ะอะหยะจะว่ามาแต่ไสคนไปตังเงิด
เป็นตาเงิดเป็นตาเงิด
เออ
อืม นั่นล่ะ
แต่มื้อวานก็ได้ยินข่าวว่า เอฟ ซี แฟนคลับถืออันหมานอยู่ดอกพ่อใหญ่
อืมถึงเรียกหลายอยู่
อืมถือเลขหลายอยู่มื้อวานก็ดีใจนำเพิ่น
อืม อืมเขา
มื้อวานมื้อวานมันออกอันเห็นเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหลาย
อืม
อันนั้นมันก็มีเทิงอายุพอหลอดนำนั่นล่ะ
อืมอืมอืม
พอหลอดอันทั้ง
พอเราก็เจ็ดสิบเอ็ดพี่น้อง
ค่ะเจ็ดสิบเอ็ด
วันเกิดอุ๋งอิงพร้อม
วันเกิดวันที่เท่าไหร่
เอาเท่าไหร่กับบ่ได้ว่าปานนั้นแต่ว่าอายุเล่าเข้าสิบเจ็ด
อ๋อสิบหกสิบหกเขาสิบเจ็ด
เออ แมน แมน
กับรถอันหกสิบล้อ
แมน
ข้อยเห็นคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นเพิ่นเด้งขึ้นมาเพิ่นอันเข้ามาคอมเมนต์เพิ่นว่าถูกหลายปานใดก็พ่อใหญ่
อืม ต่างประเทศ
อืม
ถือห้าพันคูณห้าพัน
มี ห้าพันคูณห้าพัน
สามตัว
อันนี้คือ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกด้วยพี่น้องแต่ว่าเฮาเฮาอันนี้คือเว้าเว้าตามที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกมันเถาะ
อืม แมน
ก็ดีใจนำเพิ่น
อืม
แล้วก็มื้อวานนี้ ปล่อยคลิปนั้นออกไปเนาะแฟนคลับจากต่างประเทศก็คอมเมนต์เข้ามาหลาย
อืม เออ
คอมเมนต์เข้ามาหลาย
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นถูกหลาย
แต่ว่าอยากดราม่าอยู่ดอก
ผู้ลางคนก็ก็ว่าพ่อใหญ่เจ้าตัวบ่ว่าเจ้าบ่ถูก
อืม
เราบ่ถูกจักอีหลีพี่น้อง
อืมบัดนี้มาเห็นข่อยกินลาบงัวแห้งสิว่าข่อยถือคักเด้เนาะโอ้
เราบ่ถูก
กินงัวบ่ทันได้จ่ายอยู่พี่น้องเส้นเขาไว้
เซ็นเอาไว้
อืม <coughs> ถึงว่าเงินเง่าเนาะ
อืม
บัดที่นี่ อันคอมเมนต์นี่ก็อยากอันก็อยากบอกอยู่ดอกว่าเป็นคอมเมนต์ที่รับบ่ได้อีหลี
คอมเมนต์อีหยังพ่อใหญ่
หึ
คอมเมนต์หยัง
โอ้ยพ่อใหญ่มานะ
อืม
บ่ถือแต่เสาเชียงหัวพะนะ
เออ
บาดหัวใจพ่อใหญ่แห้งจวดเลย กูว่ามันเสาหัวธรรมดาเด้ กูต่อดำเลยมันต่อไฟใหม่พร้อม อ่อนซ่อนพี่น้องเอาพี่น้องกินข้าวง่ายข้าวสวยข้าวอันนี้ไป
พ่อใหญ่
มากินข้าวนำพ่อใหญ่เด้อ
ลวกดอกแค่เอาบ่
นะ
ลวกบ่
เอาอยากลวกก็ลวกตัว สิขัวบ่กันลาบนี่
ข่อยลืม ข่อยอันขัวอยู่ขัวอยู่ขัวอยู่ค่ะอันนั้น
อืม
ข่อยลืมลวกดอกแค่อาวเมื่อวานข่อยเก็บดอกแค่อาวมาตั้งแต่ ปั๊มปตทถึงได้นี่
อืม
ปั๊มน้ำมันแวะเขาปั๊มน้ำมันข่อยเก็บมาพร้อมเลยพี่น้อง
แอดมินใหม่พี่น้องยังบ่กล้าเว้าเราเป็นสาวเป็นสาวเป็นนางอยู่เว้าเว้าบ่เก่งเดี๋ยวให้พ่อใหญ่ตัดลิ้นก่อน
บ่บ้านเก่ง
ตัดลิ้นขึ้นนกเอี้ยง
เฟิร์สมากินข้าวแม่เฟิร์ส
ลางคนวานอีหล่าคือคู่หมอนอิง
เฟิร์ส
เออเพิ่นว่า <coughs> เบิ่งทางหลังบางคนก็ว่าคือบ่ <coughs> คือว่าคือแห้งแท้ ก็เบิ่งเอาพี่น้อง <coughs> คือบ่ พอเตอร์พ่อใหญ่ไปเห็นคู่หมอนอิงแล้วก็ว่าคล้ายๆอยู่ อืม เดี๋ยวล่ะก็คู่หมอนเพิ่นก็มักใส่เสื้อสีดำๆจังซี่ล่ะ หลายคนก็ว่าคืออยู่ อืม เอานี่แหละ กินข้าวเฮา ขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับที่บ่กินลาบดิบเด้อพี่น้องบ่กินซีน
มาลูก
ถ้าเฮามองว่ามันเป็นอาหาร
ไป กินยังไม่กินไป ไปนั่งข้าง
ที่บรรพบุรุษเรากินมาจากจะโดนกับว่าผิดแปลกเด้คนอีสานนี่ก็ว่าไม่ลาบง่วงนี่แหละคักแล้วเนาะ ไก่ไฟบ่ได้ อืม กินละ อาหารสิงโต มีเรื่องหนึ่งสิเว้าสู่พี่น้องฟัง ประวัติเสือฮ้องไห้ นั่งอีหล่าหนูนิด บางคนเคยกินแต่ตะสินตะไคร่สือบ่ฮู้จักได้ว่าคำว่าเสือฮ้องไห้คือหยังมันมีที่มาบ่มันมีที่มาพี่น้อง ตั้งแต่กี้มันมีเสือใหญ่ตัวหนึ่ง เป็นเจ้าป่าเลยมันเถอะ อยู่ในป่ามาที่นี่ มื้อนั้นเราไปล่าได้งัวมางัวแดงมาตัวหนึ่งโอ้ยตัวใหญ่ใหญ่ ด้วยความหิวเนาะแล้วก็กินว่าสั่นกินไปกินไป จนสิอิ่มแล้วล่ะเหลียวไปเห็นเสียนอยู่หมองหน้าเอิกมันแหม่หนูนี่ หมองติดมันแหม่พี่น้อง มาสิอิ่มล่ะ กินก็สิกินได้อีกแค่คำนี่ล่ะขอกินหมองนี้ซะมันนะ ซ้ำอิ่มมันนะใส่เข้าไปหมองเดียวหมองติดมันนั่นหมองหน้าเอิกนี่หมองเสียห้องไห้น่ะ น้ำตาขูยาวหลดหน่อย หูว่าเป็นหยัง มันแซ่บ แซ่บบัดที่นี่กินบ่ได้นะแม่ เพราะถ้ากินบ่ได้บัดที่นี่เหลือใจหลายบัดที่นี่ โอ้จะให้กูกินหม่องนี้ก่อนซะพะนะให้พี่น้อง เสียให้นั่นล่ะคำคำที่มาของคำว่าเสียห้องไห้ อืมนั่นล่ะ แล้วผู้ใดอยู่ไกล อ่าจังหวัดศรีสะเกษบ้าน ลูกสาวหล่าองค์หญิงเพชรแพง ลงเสาเอกเสาโทวันที่ยี่สิบ ผู้ใดไปใกล้อยู่ไกลกับไปนะพี่น้องเด้อ ไปให้กำลังใจลูกหลาน อืม ลูกสาวได้เฮ็ดเฮียนโอ้ย ฮอตปังคัก หมดจะมาอยู่กับวงได้ยักเดือนก่อนได้สองเดือนกว่าๆหนึ่งบ่แม่นบ่
สามเดือนเหรอ
สามเดือนนี่เนาะ ได้เฮ็ดเฮียน เอาซ่อน เอาจังซั่นล่ะพี่น้องมากินของง่ายนำกันเด้อ อืม
มาลูกกินผักเฟิร์ส
นี่ล่ะ ให้เรากินให้พี่น้องเบิ่งกันนะกล้ากินอยู่บ่
โอ้แซ่บหลาย
แม่มึงพี่น้อง ผู้ใดเปลี่ยนใจยังทันเด้ออันมุขอเบอร์โทรเด้อเปลี่ยนใจยังทันเด้อ เห็นกินซีนคาบนี่แหละกูว่าไปเบิดแท้แล้ว
อ่ะปลาร้ากินของ
เขาต้องเป็นตัวของตัวเอง
อ่ะปิดคลิปบ่
อืม
เอาปิดเลย
แต่ถ้าอุ๋งอิงก็ยังกินต้มอึ่งเอาจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะอีหลานเนาะมื้อนี้ก็มาพออ่ากับทีมงาน Mungkorn Esarn คือเก่า มื้อนี้พ่อใหญ่แล้วก็หนูนิดแล้วก็อีนางลาน้อย อ่ากสิขอจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ